ปปช.จังหวัดสตูลตรวจสอบโครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมรูปเรือสำเภานะครับหลังจากที่จังหวัดสตูลใช้งบพัฒนาจังหวัดเกือบ 50 ล้านบาทจัดทำโครงการเมื่อปี 2557 ซึ่งสื่อสังคมออนไลน์ตั้งข้อสังเกตว่าโครงการนี้อาจจะส่อทุจริตและตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าครับ นายธนกฤษ เลิศวิริยะวรางกูลผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดสตูลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันการทุจริต และนายกเทศมนตรีเมืองสตูลนะครับเข้าตรวจสอบโครงการเสาไฟฟ้าส่องสว่างประติมากรรมรูปเรือสำเภาบริเวณโครงการถนนวอล์กเวย์ตลาดสดเทศบาลเมืองสตูลตำบลพิมานนะครับหลังจาก มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมออนไลน์ตั้งคำถามถึงโครงการนี้สร้างขึ้นมาคุ้มค่ากับงบประมาณหรือไม่พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะส่อไปในทางทุจริตครับผู้อำนวยการปปช.เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่าเป็นโครงการของจังหวัดสตูลสร้างเมื่อปี 2557 งบประมาณก่อสร้างกว่า 49 ล้านบาทเมื่อปรากฏเป็นข่าวปปช.ต้องมาตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณเพราะโครงการลักษณะนี้ไม่มีราคากลางเป็นช่องว่างของกฎหมายซึ่งยังไม่มีหลักเกณฑ์บังคับใช้นะครับทำให้มีช่องว่างใช้ดุลยพินิจในการจัดซื้อจัดจ้างปปช.จึงได้แต่ ดูได้แต่ภาพรวมนะครับว่าโครงการที่ทำมาตอบสนองตามวัตถุประสงค์หรือไม่ ส่วนที่ชาวบ้านกังวลว่าราคาประติมากรรมเสาไฟฟ้าจะสูงเกินไปหรือไม่ต้องนำเรื่องนี้เสนอไปยังกระทรวงให้แก้กฎหมายบางข้อเพื่อที่จะอุดช่องโหว่ที่อาจจะมีการส่อเรื่องการทุจริต นายวิเชียร ตันติอาภรณ์นายกเทศมนตรีเมืองสตูลเปิดเผยว่าโครงการนี้เป็นโครงการของจังหวัดเมื่อปี 2557 ใช้งบพัฒนาจังหวัดเกือบ 50 ล้านบาทนะครับหลังจากสร้างเสร็จสิ้นเมื่อปี 2558 จังหวัดมอบให้เทศบาลดูแลในปี 2560 ส่วนที่ชาวบ้านข้องใจโครงการนี้อาจจะไม่โปร่งใสเทศบาลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ